เสียงกลางดิ โตมานำผู้ใหญ่นั่นดิ
เออ ริ้วตัวนั้นไปแล้ว
โอ้ย คือจังส่งเป็นจังซี่
นี่เลยถอนขน
ฮะ
ถอนขนหางออก
โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ นกเขาใหญ่ป่าร้อยอาจารย์ นี่ก็ขับรถไปหาอาจารย์ใหญ่มันไปถามข่าวๆ ว่าเป็นจังได๋พี่น้อง อาจารย์มาจากกรุงเทพฯ มาต่อนกมาวันอาทิตย์ว่างั้นเนาะ วันนี้ก็ที่ 3 ตุลาคมเนาะอาจารย์เนาะ ว่าเพิ่นหมานบ่หรือว่าจังได๋ ได้เมือบ่ ได้จักตัวเนี่ยนกเฉลยเนาะ ไปถามอาจารย์เพิ่น อาจารย์ไพบูลย์อาจารย์เนาะ ว่ามีอาจารย์มาจากกรุงเทพฯ สองคนบ่ ว่าเพิ่นหมานบ่ ได้นกดีเมือบ่ <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้ก็มืดอาจารย์ ฝน โอ้ย ตกเบิดมื้อเนาะ 3-4 มื้อแล้ว อ่ะ ใกล้ฮอดบ้านไปแล้วอาจารย์ มาแต่เมืองจันทน์ก็เลี้ยวเข้าเลยเนาะอาจารย์เนาะ
มาฮอดแล้วครับอาจารย์ เจ้าของมันอยู่ในสวนนี่แหละ ถามอันนั้นเพิ่นเนาะ แม่บ้านเพิ่น จักอยู่หม่องไหนอาจารย์เนี่ย สวนทุเรียนเพิ่น โอ้ย อาจารย์เนี่ย เหมาะกับการต่อนกคักขนาดอาจารย์ ต้นทุเรียนเนาะ อาจารย์เอ้ย อยู่ไสน้อ อยู่ไส เป็นจังได๋เนี่ย ต่อนกน่ะ อาจารย์มาแต่กรุงเทพฯ เป็นจังได๋ <laughs> หมานบ่ <laughs> โอ้ สวนทุเรียนเพิ่นนะ อาจารย์เนี่ย ลึกเลยสวนเพิ่น เอ๊ะ ต่อใส่ โอ้ย ต่อต่ำๆ เลยดิ อ๋อ นี่เพิ่นต่อขุนแผนไว้เนี่ย อาจารย์เนี่ย นี่ นี่ครับ อาจารย์เพิ่นนะ มาคอดอกพะเนียดนะเพิ่น นี่อาจารย์พระเอกซ่องได้พี่น้องนะ ครับ สวัสดีครับ ตัดทรงรอเลย <laughs> อ๋อ เฮ็ดไว้ท่าคักแน่เลยว่ะ
เรียบร้อย เหลือแต่จ่อ ได้ไปจ่อเอา
โอ้ ไม้หยังวะเนี่ย
บ้านไม้ดู่
ฮะ
บ้านไม้ดู่ แม่นบ่ คือไม้หยัง ไม้แดง ไม้ดู่ มีตาดีเด้อ พร้อม
เนี่ย ไม้ดู่มันสิหอมเนาะ
แต่ว่ามันออกแดงๆ
อ๋อ ไม้แดง
ก็น่ะไม้แดงมันติด
กลิ่นมันน่ะ ดมบางทีกลิ่นมันน่ะ ไม้แดงกลิ่นน่ะนะ เออ คักแล้วแหละ ไม้หยังก็คักกันแล้ว
เออ หนักแน่เจ้ารีบมาเถอะ
เออ
เบิ่งว่าสามกุ๊กอะ
ฮะ
เบิ่งว่าสามกุ๊ก
สามกุ๊กเนี่ย เฮ็ดพะเนียดสองชั้นอาจารย์เนี่ย เออ เฮ็ดถ่าคักแน่เลย เฮ็ดสองชั้นอาจารย์ ว่ามีสามกุ๊กให้เบิ่งมื้อนี้ เบ้ย สามกุ๊กเพิ่น
แล้ว
ฮะ เสียงกลางดิ โตมานำผู้ใหญ่นั่นดิ
เออ ริ้วตัวนั้นไปแล้ว
โอ้ย คือจังส่งเป็นจังซี่
นี่เลยถอนขน
ฮะ
ถอนขนหางออก
โอ้
เอ้ย ให้กินน้ำมันตับปลา
มันเป็นสิวเลยดิ ฮะ
เป็นทุกตัว กินน้ำมันตับปลา
มันสิเปื้อนจังซี่บ่
เออ มันสิเป็นทุกตัวเลย
อ๋อ
เป็นทุกตัวเลย
สามกุ๊กเต็มเปี่ยมเลยเดี๋ยวนี้
ลงกุ๊กผู้ชายให้ม่วนก็
อ๋อ
ก็ขาดก็หาย
ขันแล้วเนาะ
ขันแล้ว ขันแล้ว โอ้ย ไก่ก็ได้
กินน้ำมันตับปลา
กินน้ำมันตับปลา ผู้ใดเห็นน้ำมันตับปลาก็กินดี
อ๋อ
เป็นลักษณะ กินได้อาทิตย์สองอาทิตย์นี่ละ อาทิตย์ละเม็ด
มันจะเป็นจะเฮ็ดให้มันคึกติ
โอ้โห
น้ำมันตับปลาเนี่ย
เอ้ย
น้ำมันตับปลานี่เรียกว่าถ่ายพยาธิหรือว่าหยัง
บ่แม่น
ยากำลังเนาะ
ยาบ่ฮู้คือกัน
<laughs> ก็บ่เคยกินจักเทื่อเด้
ซื้อมาให้ปลูก มันออกต้นดำนี่
อ๋อ
หลังหนึ่งที่บน หางมันหักหลายคนก็เลยถอน
อ๋อ ได้นกไม้บ่มาเนี่ย เอาไปเบิดแล้ว
เอาไปเบิดแล้วครับ เอ้ย นกไม้ครับ เอ้ย
โอ้
ตอนมานั่นก็มาเอาไปสี่ตัว ว่างสองสามมื้อไปเอาอีกสามตัว เป็นตอนกัน
เป็นไหนถาม บ่ได้พ่อตัวดิน่ะ มาสองคนน่ะ
ไปก่อนผู้เดียวไว้วะ
โอ้ย
ยังไง
ดีเขาบ่มาถ่ายเนาะ <laughs> ตาย ตาย
ยังไงดีก่อนตัวนั้น
เออ
ป้าบักริ้วขึ้นล่าง ว่านไปก่อน ริ้วอีกตัวหนึ่งเสียงใหญ่เลย พอมา ใช่นกเลย เลี้ยงหมุนเข้าไปใส่ในป่าป่าใหญ่ มันบ่ออกมา
บ่ได้
แล้วนกกันนะเบิ่งที่ละเดี๋ยวนกก็เลยใหม่ๆ
นกใหม่อะดิ
มาขนเอาไปเบิดแหละ
โอ้ มีแต่นกอันนี้ติเนี่ย มีนกฝึกนกอันนี้เนาะ โอ้ย ว่าจะไปแบ่งเพิ่นอีก โอ้ ได้นกใหม่ เนี่ย ข้อยเอาปลั๊กคลื่นอันนั้นมาให้เบิดเลย
เอามาแล้วบ่ ข้อยสั่งไปแล้วบ้าน
ทั้งของปลั๊ก ทั้งหลักต่อดิน ทั้ง
ปลั๊กต่อก็สั่งแล้ว
นกใหม่เพิ่นก็เบิดแล้วนะอาจารย์เนาะ เพิ่นบ่ได้ไปต่อ ช่วงนี้มันต่อยากย้อนหยัง นกมันเข้าคู่แล้ว มันไข่นำก็มีเด้ นกน่ะ แต่ว่ามันต่อยากนะ เดือนตุลาเนาะ อาจารย์ บรรยากาศฝนก็ตกหลายมื้อแล้วก็ มันนี่ นกมันเข้าคู่แล้ว โอ้ย เห็นมันไข่หลาย โอ้ เออ เห็นอยู่ บัดนี้ เอาเสียงใหญ่เพิ่นว่า พ่อใหญ่นั่นแหละ เออ เสียงใหญ่ นกมันเข้าคู่ มันไข่ตามต้นทุเรียนอยู่นะ มันก็เลยต่อบ่เข้าบาดทีนี้ <laughs> เรื่องมันน่ะ
เลี้ยงลูก
บ่เข้า เดือนนี้นะ ซ้ำฮอดหน้าหนาวนี่แหละ อีกออกพรรษาไปเนี่ย ก็คือนกเลี้ยงลูกแล้วก็นกต่อยากแหละ เนื่องจากฝุ่นเลยไปอีกเนาะ
แล้วพอหน้าหนาวมา วันนี้เลี้ยงลูก
เลี้ยงลูกต่อบัดนี้ นกก็บ่หาวได้บัดนี้ นกป่านะ อากาศเดี๋ยวนี้ ฝนตกบึง โอ้ย เดี๋ยวนี้ต่อยากช่วงนี้เนาะ เฮ้ย เจ้าริวตัวนี้
ริวครับ ตัวแรก
เสียงใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
เสียงใหญ่
พุ้นเบิ่งทีเด็ดอยู่งอนมึงเด้อ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ขนขาวแง่งขึ้นมาเด้อเนี่ย อ๋อ เฉพาะบ่ให้ผู้ใดดอกนี่ เบิ่งน่ะ ป่าร้อยเด้อเนี่ย เบิ่งน่ะ ขนขาวเลย หัวขาวเลยนะ
กลับมาจากเจ้ากำลัง
อ๋อ นกตัวนี้ไหม
หางขึ้นไปใหญ่คือกัน
มีทีเด็ดตัวนี้ เฉพาะบ่ให้ไผเด้อเนาะ ปวดเบิ่งเอาน่ะ
มันก็เลยเลี้ยวตัวแรกก็เลยเก็บไว้ซื่อ
โอ้ สองเส้นน่ะนะ คู่กันเลยนะ อย่างงามเลยตัวนี้ เสียงใหญ่คักทีเนี่ย
เสียงใหญ่
อ๋อ
เบิ่งคอมันสิล่ะ
สร้อยใหญ่เนาะ
เออ เกลียดเบิ่งคอใหญ่ๆ
พุ่น ทีเด็ดอยู่งอนเด้อ สองเส้น
แต่อยากได้เด้อ เอฟซีเอ้ย
เออ
ตัวเนี่ย
เออ นี่เพิ่นเสี่ยงไว้เด้อเด้อ
ออกมาเนาะ อยู่แต่ในบ้าน
โอ้ กำลังเห็นมื้อนี้กันเด้เนี่ย เมืองงอนน่ะ อ่อน
มื้อแลงก็ไปตามบักริ้วนี่ล่ะ มันมีป่าสนามบินนี่ตัวหนึ่งริ้ว แต่ว่าเสียงน้อย เพราะเสียงบ้านป่าแดงนั่นเสียงใหญ่ เสียงใหญ่อีหลี
อันนี้นกฝึกเนาะตัวนี้เนาะ
ฝึกเอาไปแล้ว
เอาตัวข่อยเอาไปน่ะ ตัวนี้เด้จ้ะ
นี่แหละ
นกอันนั้นเจ้าบ่เนี่ย นกดินน่ะบ่
แม่น นกบินพุ้น เอาไปต่อแล้วได้ ได้แล้วได้นกบินขนาด แต่ว่าบ่ได้ต่อดินน่ะ ต่อพะเนียด
อ๋อ ที่ว่ามันเสียงๆ ตอนนั้นน่ะ
เออ เสียงน้อยๆ จับ
นี่ติๆ
ลมคัก
โอ้ แบ่งบ่เนี่ย บ่แบ่งซ้ำ <laughs> เคยมัดขาต่อดินนี่ขึ้นพะเนียดบัดนี้เนาะ จัดขนาดติ เสียงน้อยๆ โอ้ คันเขามาแบ่งก็สิแบ่งคือเก่าหั้นแหละนี่
เออ ส่ำเก่าล่ะครับ เก่าบ่ได้ ผู้ใดได้มาก็เอาให้คือเก่า
เออ
โอ้ คารมดีๆ ตัวนั้นข่อยว่าสิบ่ให้ มาฮอดบ้านข่อยก็เลยได้ให้คือเก่า ตัวข่อยไปต่อที่ข่อยโทรไปหาเจ้า
<laughs> คันมาฮอดบ้านนี่เอาคือเก่าเนาะ
ข่อยตาม 3 ปีน่ะ
เออ
มาฮอดบ้านก็ได้ให้เขาคือเก่า
คันมาฮอดแล้วก็ให้เนาะ มันสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ โอ้
เสี่ยหยองมาขนเอาไปจักตัวละ คือห้าหกตัวละ
เสี่ยหยองกรุงเทพฯ อะติ
เออ
นี่สามกุ๊กเต็มเพิ่นให้กินน้ำมันตับปลาแล้ว ขันแล้ว
เสียงกลางขึ้นไปใหญ่อะครับ
โอ้ มักตัวนี้แล้วนี่ นกมงคลอย่างคักเลยเนี่ย เนี่ย เส้นขาวนกป่าร้อย หายากเด้เนี่ย ส่ำวาดแล้วเนาะ โอ้
เขาจะมา 4 โมงมา
ยามมื้อแลงนี่มาได้เด้เนี่ย นี่มืดมาแล้วเนี่ย เห็นบ่ มันสิมีเวลาไปต่อ อันออกพรรษาก็ลมหนาวๆ จักหน่อยเนาะ
ชุดนี้ล่ะ มันหมานล่ะ
บ่
เพราะว่าแต่พวงหน่อย
แต่ว่าเห็นเขาเล่นก็จังบ่วงใหญ่ๆ ข้อยจังว่า เอ๊ะ
ไปซื้อมาชุดแรกบ่วงใหญ่
เออ
2 เส้น 5 นี่ 2 เส้น 5
อาจารย์ของเพิ่นเนาะ
แม่ล่ะจะมาจะบ่ได้สั่ง
นกก็เบิดแล้วพี่น้อง นกใหม่ มีแต่ตัวนั้นเพิ่นละนะ ตัวเพิ่นหวงนะ เอาไปเบิดเนาะ แล้วก็มีเปิดแว่งไปจังสิมาถ่ายเบิ่งอีก อาจารย์หลายท่านเนาะ มีแต่นกหวงบาดนี้ <laughs> บ่ปล่อยเลยบาดนี้ โอ้ย
แต่สามกุ๊กให้มันขนเต็มก่อนเด้อครับ
เออ ปูนสามกุ๊กเต็มเลยตัวนั้น สามกุ๊กบ่มีผิวเลย หรือว่า
ลงกุ๊กมวนพร้อม บ่ได้แบบสิใจขาด
แบบเต็มที่เลยติ
เต็มเต็ม
เออ
เพราะนั้นให้ทราบ
<laughs>
ทราบความจริง
เออ เดี๋ยวถ้าเอาไว้ฟังเสียงก่อนจักหน่อย โอเคครับอาจารย์ คลิปนี้มันก็บ่มีนกมาแบ่งเนาะ แต่ว่ามันเบิดแล้วนะ เพิ่นรออีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละ มาถ่ายเบิ่งอีก อาจารย์เนาะ
ได้ไปนี่หมู่บ้านนี่
ไป มันฝนมันตก อากาศบางทีนะ
เออ อากาศ
อากาศบ่ดี นกก็บ่หาวนกป่า ให้มันแดดๆ จักหน่อยนี่ก็จังว่ากันใหม่นะอาจารย์เนาะ โอเคครับอาจารย์ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะ ครับ สวัสดีครับ